คันสิเว้าเรื่องเลขเรื่องหวยหวังแต่ทั้งสิรวยหอดมือเลขออกจนว่าหล่อนกอกทอกป่านใส่เบ็ดปูบาดเพิ่นเห็นหญ้าคู่ย่อมือวับบับ วับบับขอโปรดภายแน่ครับจนพระลำคาญได้ยินข่าวอาจารย์ทำใดก็สร้างไก่บันไดก็ยังมูลปาไปหาอย่าไปโทษผู้บาขั้นทำเพิ่นก็บอกไปหากัวหาศอกเหล็กขึ้นสมองไปเห็นเน้นตีกองแปรเป็น09ไปเห็นพระชั้นเขาตีว่า83เพิ่นยาคู่เลยถามผัดว่ามาฟังเทศเพิ่นยาคู่เลยเทศว่าให้รักษาศีลให้รักษาสามปลายจังให้สามโทษผัดมาเพิ่นเทศปูดบอกเลข33เงินไปขายบักขามขายมันขายเข้าของเทิงลูกเทิงเต้าปลอมใส่เบิดถุงให้เจ้าซื้อตรงตรง33เด้อพอเลขออกมาเหลือแต่ค่อยกอดอเลขออก32บ่กันกูซื้อตัวล่อง32ถือกักงวดหน้าแม่นคักคักงวดนี่มันสวยนั่งไขนั่งมองใดนี่ก็คุยอาจารย์คักแท้งวดหน้ากูสีแก่ซื้อขึ้นซื้อลงบัดนี้พ่อใหญ่วงได้เลข74บัดนี้พ่อใหญ่มีว่าได้เลข73เจ็ดแม่มึงกูสิซื้อ74 72 73ลัดหลังลัดหน้าบัดเลขออก75เบิ้นเข้าเจ็ดเกียนบาดกลับมาเฮือนค่อยอ่อนตอกสอดเลี้ยวเบิ้งหูเพิ่นกอบปานกีเห็ดไข่เพิ่นอาจารย์คำใสเพิ่นอาจารย์คำใสวางเลื่อยทางลัดเพิ่นแล้วก็เข้าไปวัดบาพากาใจบาเป็นเส้นเป็นสายพีหน้าตาแหกสมัยนี้มันแปรขอเลขขอหวยความอยากร่ำอยากรวยไหวหอดต้นไม้ต้นหน่อยหน่อยใหญ่ๆล่ะไปทากไปถูแม่ใหญ่หน่อยขาดว่ามาเด้อสูหิบมาไปน้ำกูผู้ใดเกิดปีมะพ่อแต่หอดบ้านพระส่วนกันเป็นสายเฮาสิถักต้นใดเสียงทำกันวนต้นบักเผาเฮาละกะถักจนมุนบ่ชิวจากที่ต้นบักย่อมกะว่าดีว่าสุยว่าสากต้นบักต้องกะถากต้นบักเผากะถากว่าแต่ต้นตาลจดตูบเดือนบนบ้านเรื่องนบเทิงไหวว่าแต่ต้นไม้ไหวหอดหูปูพ่อใหญ่สู้คิดว่าหูบึงกราบลงไปเทื่อนึงเงยหน้าขึ้นมาจะไม่คักเอาสาปูหนีบหน้าผากเอาหอดขี่ขั้นข้างเอาหอดขี่ขั้นข้างเฮ็ดเลขเฮ็ดเบือจังแม่นคักเถอะเด้ออาจารย์คำเบ้าถากต้นไม้เพิ่นได้เลข49เทิงไหวเทิงว่อนจนแล้วมาถึงยามนั้นก็เที่ยวไหวไหลเรา ไหลเรา ไหลเราไหวไปถึงหลังเตาอยู่ไต่สายบือเพิ่นละลงเอามือละสาธุสาธุเจ้าละผู้แต่ผู้อยู่อมพระเล็กไหลมืออื่นก่อยสิไปซื้อเลข49เนี่ย ขอให้เจ้าพาร่ำพารวย เมียเลยว่า มันสิซวยสิซวย อย่ามาไหว้หีข่อย ผัววัดเว้าจ่อยๆ ว่าทำพระฤาษี ผัววัดเว้าจ่อยๆ ว่าทำพระฤาษี ลงไหว้ฮอดถ้ำหีเมียตูคักบ่ คักบ่
จบแล้วเหรอแม่ จบไปนี่
จบแล้ว
จบไป
จบแล้ว
ไหว้หีเมีย
<laughs>